อ่ะพี่ออฟพูดถึงงานในวันนี้นะครับ HERHYNESS เนาะเป็นไงบ้าง
โอเคครับวันนี้ก็มางานเปิดตัวนะครับผม HERHYNESS นะครับผมก็คือเขามีมานานแล้วแหละ ผมก็แบบเป็นผู้ได้ใช้จริงนะครับ แล้วเขาก็ให้มาเป็นแบบเป็น showcase นิดนึง แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น clean beauty ครับ ไม่มีสารเคมี แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ พอใช้แล้วมันเกิดประโยชน์จริงๆอ่ะเราก็อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าเออของที่มัน clean จริงๆอ่ะมันดีมากครับ มันก็ดีกว่ายี่ห้ออื่นๆเอ้ยไม่เคลมดีกว่า เดี๋ยวเขาจะไปว่าเอา ก็ดีครับ อยากให้ทุกคนได้มาลองใช้ครับ
มันตอบโจทย์ผิวแบบว่า
คือออฟแบบเป็นคนผิวแพ้ง่าย เป็นคนผิวแพ้ง่าย ผิวแพ้ง่ายก็เลยแบบแพ้อะไรไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยครับ แล้วชอบแบบเป็นสิวอะไรเงี้ย พอมาใช้อะไรที่เป็น clean beauty เนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างเขาเหมือนปลอดภัยอะครับ แล้วเขาก็ไปตรวจมาจากหลาย ๆ ที่อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่า เออ อะไรที่มันปลอดภัยและมันไม่มีสารเคมีเราน่าจะไม่แพ้ เออ แล้วก็ไม่ได้แพ้จริง ๆ ครับ
ปกติพี่ออฟก็ดูแลผิวหน้าอะไรดีปกติอยู่แล้ว
ต้องดูแลเพราะว่าเราหนักอะแล้วเราอายุเยอะแล้วอะเรา29แล้วอะครับ เราก็ต้องแบบเออ นอนก็น้อย พักผ่อนก็น้อยถ่ายละครอีกอะไรอีกเงี้ยครับก็ต้องมาสนใจทางด้านนี้มากขึ้น ในเมื่อก่อนอาจจะแบบไม่ได้สนใจมากขนาดนี้ แต่ตอนนี้เริ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
เรียกว่า HERHYNESS ตอบโจทย์ผิวเลย
ใช่ใช่ใครที่ชอบแบบอะไรที่เป็น clean clean นะครับ clean beauty ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่คุณอยากให้แบบได้มาลองจริงๆครับ
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยหาซื้อหาช็อปกันได้ที่ไหน
โอเค ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ HERHYNESS นะครับผมช่วงนี้ก็มีอยู่ที่ Eve and Boy นะครับ แล้วก็เป็น Grand Sale ด้วยมีอีกหลายโปรโมชั่นมากเลยสามารถไปดูได้เลยนะครับ
ล่าสุดเพลงไม่รักไม่ลงยอด
จ้ะ
พุ่งมาก 4.8 กว่าล้านไปเรียบร้อยแล้วพี่ออฟ้
โอ ครับกำลังจะ 5 ล้านแล้วครับ ก็รู้สึกว่าเอ้ยคนทนฟังเยอะเหมือนกันครับ <laughs> ก็ดีครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามแล้วก็เป็นแรงเชียร์เราไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ดีใจที่เห็นยอดวิวมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เราก็มีกำลังใจในการทำงานต่อทำเพลงต่ออะไรต่อแบบนี้ครับ
อย่าง5 ล้านอย่างนี้จะมีเซอร์ไพรส์ให้กับเตมีนบ้างไหมคะ
เซอร์ไพรส์เหรอจ๊ะเดี๋ยวต้องรอดูนะจ๊ะว่าเซอร์ไพรส์ของเราเนี่ยจะเป็นอะไร แนะนำให้พวกเนี้ยไปดูเปิดซีรีส์ก่อน เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเรามีซีรีส์อะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผมทุกคนก็จะได้รู้กันว่าเราได้เล่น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 อะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อย่างเพลงคาดหวังไหมตอนแรกว่ามันจะพุ่งเยอะขนาดนี้เนาะพี่ออฟ
ไม่คิดเลยไม่คิดเลยไม่คิดเลยคิดว่าแบบล้านหนึ่งโอ้โหโคตรดีใจเลยดีใจมาก5 ล้านแล้วก็ดีใจมากๆครับ
ไปไกลกว่านั้นไหมเมื่อมัน
จาก5เหรอครับ อ๋อค่อยๆเดินไปทีละ6ละ7แล้วกันครับผมไม่กล้าคาดหวังมากเดี๋ยวแบบไม่ถึงเดี๋ยวก็ fail กับตัวเองอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าให้มันไปเรื่อยๆของมันก็ดีครับ
ได้คุยกับพี่คมพี่กันไหมว่าเออเพลงเรามันมาแรง
คุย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 
ว่าไงบ้างครับ
กันก็บอกว่าเออแบบปีไม่น่าเชื่อเนอะว่าเราก็ร้องเพลงได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแบบสักวันหนึ่งจะมีเพลงอะไรอย่างเงี้ยออกมาเออก็บอกว่าเออมันก็เหมือนแบบ โอกาสของเราที่เราทำแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยแล้วพอมันทำออกมาได้โอเคระดับหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยผลงานเราผลงานเราอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็อาจจะมีซิงเกิลต่อๆไป
ต้องรอดูไม่รู้ว่าพี่ถาเขากลัวเจ๊งเปล่า
โอ้
ถ้าพี่ถาเขาแบบว่ากลัวเฮ้ยขายไม่ออกอะไรเงี้ยไม่ทำแต่ว่าถ้ามันพอไปได้เขาน่าจะทำให้ครับ
แต่เบบีก็คอยสนับสนุนอยู่นะมาเต็มเลยวันนี้
ดีเลยก็ขอบคุณเบบีทุกคนนะครับที่ ยังติดตามพวกเราอย่างต่อเนื่อง 5 ปีแล้วครับที่อยู่ด้วยกันมาก็มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ดีใจครับที่วันหนึ่งเราก็มาอยู่จุดนี้แล้วก็คนให้การสนับสนุนเราเยอะขนาดนี้ครับ
อย่างคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะได้ขึ้นโชว์เวทีใหญ่
สนุก
Impact Arena เมืองทองธานีนะจ๊ะก็รู้สึกว่าเอ้ยความฝันวัยเด็กของเราว่าเอ้ยเราเห็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆส่วนมากเขาก็จะจัดที่ Impact Arena เมืองทองธานีใช่ไหมครับแล้วก็ ถ้าวันหนึ่งเราได้ขึ้นไปอยู่บนนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงวะแล้วเราได้ไปแล้วจริงๆอ่ะคือตอนอยู่บนนั้นอ่ะเราเห็นทุกคนเป็นตัวแบบ แค่นี้เองแล้วเราจะทำยังไงให้ทุกคนที่มาดูเราเยอะขนาดนั้นได้แรงได้ความสุขได้อะไรกลับไปให้ได้มากที่สุดเนี่ยมันก็เหมือนต้องส่งไปไกลๆส่งส่งส่งมองหน้าเขาเยอะๆเทคเขาเยอะๆดูแลเขาเยอะๆอะไรแบบนี้ครับก็วันหนึ่งได้ไปอยู่จุดนั้นก็รู้แล้วว่า มันไม่ง่ายเลยที่สเกลใหญ่ขนาดนี้เราต้องแบบฝึกซ้อมเยอะขนาดไหนถึงจะทำได้ดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
พอมันได้รับกระแสตอบรับดีจากแฟนคลับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันเรา
อุ้ยดีใจมากเลยนะครับเรารู้สึกว่าเราแบบก็ภูมิใจในตัวเองในระดับหนึ่งเลยอ่ะเพราะว่าปกติเป็นคนที่เคลื่อนไหวตัวก็แบบปวกเปียกอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอได้ไปเต้นได้อะไรเงี้ยคนก็ชมว่าเต้นได้ดีขึ้นพลิ้วขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราก็แบบ เราต้องแบบถ้าเราได้ขยับเขยื้อนตัวบ่อยๆหรือเรา บ่อยมันอาจจะทำให้บุคลิกของเราดีขึ้นก็ได้อะไรแบบเนี้ย
ถึงขั้นเขียนแคปชั่นว่าเต้นได้แล้วร้องได้แล้วเออเดฟดีเนาะ
เราก็ เป็น ใช่ จากอะไรจากที่เต้นไม่เป็นก็เต้นได้จากที่ร้องไม่เป็นก็ร้องได้อะไรเงี้ยครับแล้ววันหนึ่งก็เคยพูดไว้เมื่อปีที่แล้วด้วยไงว่าวันหนึ่งอยากลองขึ้น Impact ดูก็ได้ขึ้นแล้วก็ดีใจมาก
ที่จริงกับงานเพลงพี่ออฟมันรู้สึกว่าโอเคไหมหรือเรามันจะต้องไปในทิศทางไหนเรา
อืม
มี plan ไปบ้างไหมเรื่องแบบ
งานเพลงเหรอครับ
ว่าจะทำแบบมีงานเพลงควบคู่กับงานการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเพลงเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ค่อยถนัดมากอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาจะมีโปรเจกต์ให้ทำเราก็พร้อมที่จะทำทันทีเลยเพราะว่าช่วงนี้เราก็ถ่ายละครเยอะเราทำถ่ายรายการอีกอะไรอีกแต่เขายังไม่มีแผนว่าจะให้ปล่อยเพลงหรืออะไรแล้วแต่ถ้ามีปุ๊บอะผมอยากไปคุยกับหลายๆคนเลยเพราะว่าผมมีแนวเพลงที่ชื่นชอบมีคนศิลปินที่ชื่นชอบหลายๆคนอะไรเงี้ยถ้าได้ร่วมงานกับเขาก็เป็นอะไรที่น่าจะดีมากๆครับ
จะมีแบบแฟนมีตใช่ไหมก่อนอันนี้ที่พูดไว้คือมันมีความคืบหน้าหรืออะไรยังไงไหมพี่ออฟ
แฟนมีตสำหรับปีหน้าตอนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่เลยครับยังไม่รู้สึกว่าเป็นไปได้เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เรายังไม่ดีขึ้น ถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นเมื่อไหร่หรือมีวัคซีนเมื่อไหร่ผมว่ามันน่าจะดีขึ้นแล้วเราก็น่าจะบินได้ตามปกติครับพอมันบินได้ตามปกติเนี่ยเราก็พร้อมแล้วที่จะบินออกไปคือเราพร้อมอ่ะเราต้องดูด้วยว่าคนอื่นเขาพร้อมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่ว่าไปปุ๊บกลับมากักตัว14วันก็ มันก็ไม่คุ้มเรา มันก็เหมือนแบบเอ้ยทำงานเหมือนไม่ต้องมาพัก 14 วันมันก็ไม่ได้ครับ ก็ต้องรอจังหวะให้ทุกอย่างมันพร้อมก่อนครับ
แล้วอย่างในไทยอะคะแบบเบบีจะได้เจอ
ในไทยเออ
ในไทยเหรอจ๊ะ
มีผู้ออฟกันไหม
ในไทยปีหน้าน่าจะมีครับ น่าจะมีนะ น่าจะมีลองติดตามดูครับ ช่วงปลายปลายปีหรืออะไรแบบเนี้ยอาจจะมีนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะแล้วเราอยู่เฉยๆอ่ะผมจะเรียกร้องเองให้มี ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้เจอนานเกินไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราได้เจอกันแล้วก็มาคุยกันมาร่วมสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยแค่ไม่ต้องเยอะมากครับไม่ต้องสเกลใหญ่มากก็ได้แค่แบบนัดคุยนัด ร้องเพลงนัดอะไรกัน meeting กันอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกแล้วครับ
คืออันนี้แฟนคลับเรียกร้องมาค่อนข้างเยอะนะพี่ว่าเอออยากให้แบบมีนัดทานข้าวหรือ fan meet อะไร
เออเนี่ยเพราะว่าทุกปีอ่ะวันเกิดผมอย่างเงี้ยผมจะแบบเออเลี้ยงโต๊ะจีนเลี้ยงทุกคน อะไรอย่างเงี้ยเออไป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 ปีนี้ไปนะครับผมก็อยากให้มันแบบหายเร็วๆเหมือนกันเพราะเราก็อยากเจอทุกคนอ่ะแล้วการที่มาเจอกันอ่ะมันหลายคนเยอะแยะขนาดเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าคนที่เขามาแล้วเขาไม่ได้เข้าไป คนที่เขามาแล้วเขาแบบเข้ามาไม่ถึงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเขาตั้งใจมานะเว้ยเราทำไมถึง take care เขาได้ไม่เต็มที่ เราก็พยายาม take care เขาแบบให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้โดยการแบบ support อะไรได้เรา support เพราะว่าตลอดทั้งปีอะเขา support เรามาหมดแล้วเขาแบบโอ้โหช่วยเหลือเราทุกอย่างคอยมางานแบบนี้คอยนู่นคอยนี่คอยนั่นแล้ววันหนึ่งที่เราแบบมีแล้วอ่ะเราช่วยเหลือเขาได้เรา sup คือมันไม่ได้เป็นช่วยเหลือเราแค่คืนความสุขให้เขาอ่ะเออมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าต้องทำ
เอาฝากแบบนี้หน่อยแฟนคลับหน่อยว่าแบบมาเตรียมรอนะจะมี
baby ทุกคนนะครับ เตรียมตัวนะจ๊ะ ผมว่าถ้าไม่มีเกิดขึ้นเดี๋ยวฉันจะเรียกร้องให้เกิดขึ้นเอง
ระหว่างทางตอนนี้ก็เจอกันตามอีเวนต์ก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่เจอตามงานก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยว fan meet เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ